ไม่เหลือ ไอ้เรื่องกลัวนี่
ทนได้ค่ะ
นี่ตรงนี้เลยจ้ะที่เป็นนี่ไง
อ๋อ อ๋อค่ะ
มุมนี้
ค่ะ
เหมือนเราตัดแล้วมันเป็นตอแหลมๆอยู่น้อยเดียวแค่นั้นเองนะ
ได้ค่ะ
ด้านหน้าสุด ก็ถือว่าไม่ลึกนะ
ค่ะก็เจ็บน้อยลง
จ้ะ
ตอนแรกหนูหาร้านตัดนานมากก็เลยไปเห็นมาใน Facebook ก็เลยลองโทรมาดู
อ๋อจ้าจ้าโอ้ขอบใจมากเลยนะ
ค่ะ
จริงๆเมื่อก่อนมันร้านตัดเล็บขบมันก็มีไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้สึกจะอย่างเงี้ย
ใช่ แต่จริงๆหนูมองว่ามันก็เป็นเล็บปกติที่
ใช่ใช่มันก็คืออาชีพที่แบบก็เป็นการแบบก็เขามีปัญหาเนาะ
มันแบบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นั่นแหละแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกแนวคิดเปลี่ยนนะตั้งแต่โควิดมาเนี่ย
อืม
ทุกคนต้องเอาตัวรอด
เปิดร้านมานานหรือยังคะ
<laughs> นานแล้วจ้ะของน้าเปิดมานานมากแล้ว
อ๋อ
นี่อันนี้นะ ต้องเอาออกให้หมดถ้าไม่หมดเดี๋ยวมันค้างพอมันค้างมันก็จะกลายเป็นตอที่สอง
อืมแล้วก็จะเป็นซ้ำๆอย่างนั้น
ถูก